สวัสดีพี่น้องครับผม พี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ โอ้
ใช่ครับ
เอ้าแม่หน่อยเราก็ใจดีใช่ปะมื้อนี้แม่
แม่หน่อยใจดี
แม่หน่อย
คนละคนคนละคน
คนละคนเหรอ
คนละคน
คนละหน่อยบ่
เอาอยู่
การดึงสกรูไม่แม่งนะ ได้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  ว่าน่ะ ว่าน่ะเอ้ย ขอท่าไป เอาไปเดี๋ยวคนละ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 เอาคนละคนละคนละพี่น้องนะคนละคนนะพี่น้องนะคนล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 ะ ไปไปลาไปเฮ้ยกันนะ พ่อฮัก พ่อฮัก ผู้บ้านนอก
ขอบคุณมาเลยจากพ่อฮักครับ ผู้บ้านนอกครับ
ครับ ครับผม ไปเฮา คนละคนคนละคนละ
พ่อได้ครับ
ไอ้พ่อฮัก น้องสาว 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 น้องสาวครับ น้องสาว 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 เฮ้ย เนี่ย ไปเฮา
เจอกันบ่ครับ หน่อยมัน
บ่ เพิ่นให้ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะครับผม เปลี่ยนเถาะ ให้ยูโรไปแต่ซื้อขนม นี่ คันใส่บ่เป็นก็บอก แล้วสิใส่ พาใส่ให้เบิ่งดอก ใส่เงินเด้อซื้อ อ่ะ ใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ใส่หยังไป ไปเฮา เกินครับ หัวหน้าใหญ่เนาะ มาตรฐานเสมอนะครับ มันตลอด มันตลอด เออ แล้วล่ะลูกสาว เวลาน้อยกาฬสินธุ์ ทำไมทำหน้างอจัง
อยากนอน
อยากนอน ไอ้ฮักกะตื่นได้ดิ
นั่นกินยาแก้ปวดไปหาแล้ว
เป็นอะไรปวดหัว
โอ้ย อาหารเป็นพิษใช่ปะ
เอา ไปกินอะไรอ่ะ
จัก เมื่อวานก็กินหมูปิ้งกับอันเฉาก๊วยนมสด
กุ้งเต้นบ่
ฮะ
กินยังก่อ
อันหมูปิ้งคือ
หมูปิ้งไง ได้ยินว่ากุ้งเต้น หายเร็วๆครับ หายเร็วๆ
ใกล้แน่แล้วล่ะ ใกล้แน่แล้ว
ได้แล้วเหรอ นี่ เอา สวัสดีครับ เออ
จังเลยอ่ะ
ส้มสีมันๆนะ
ตกฉากนะเนี่ย
เกือบตกฉากไหม ฉากแรกเลย ฉากสามเห็นไหม ไอ้รับ นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นไปเล่นมา บ่ฮู้เมื่อเลย
แล้วเอาไปใส่แต่ดิ
เขาเราไปหาเพิ่นเหล่าเหลือแต่ของผู้เดียว ใครตัวยังแล่น แล่นสั่น มัดหัวไว้แล้วไหม มาสั่นงานเขา ไปเฮา เสื้อออนไลน์พี่น้องครับ มื้อนี้ศิลปินละ มันหมานหลายคนเลยครับ เจ้ากะหมันติเอ้ยมื้อนี่
ของปันปานน่ะ
เจ้ากะหมันติมื้อนี่
ของปันปาน
โอ้ของน้องปันปัน มันเจ้าคือหมันแต่สนอก ของน้องปันปันครับ นี่ครับแม่ฮักแม่ โยจะโสธรพอทวีเนาะพอฮักกทม เอาวัตถุทุกคนนี่แหละครับในไล่เสื้อนี่แหละ มาอะไรสวยๆน้องปันปันนะครับผมฟ้าด นะ
ออกเรื่อย
ขอบคุณทุกความรักความแพงจากพี่น้องกันแล้วกันนะครับ ไปเข้ากันที่ขึ้นไปเตยล่าครับพี่น้องครับ ว่ากันถึงคนละบาทลงมาจากหลังเตยล่าแล้วจะมาต่อ ครับ ปลาเฮ้าปลาเฮ้า ไม่ยังไม่ยัง แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับวันนี้เขาเดินทาง200กว่ากิโลครับ อำเภออุทุมพรพิสัยครับ จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าครับพี่น้อง พอกันอีกคือเก่าคือเดิมครับที่จังหวัดศรีสะเกษป๊าดแล้วนะบัดนี้ แล้วก็ถอดหัวถอดหาง กำลังใจจากเพื่อนนะครับกำลังใจจากเพื่อน พี่เอกรัตนบุรี
สวัสดีแมว
นี่ครับไอ้
ใจจากน้องสาว
มื้อนี้กลับบ้านบ่ครับผ่านทางเขาบ้านไอ้อยู่
มันก็ผ่านไปผ่านมา
แต่ว่าไอ้แวะบ่บัด
แวะ
บ่แวะได้เฮ็ดจังไดติ โอ้ยเนาะสร้างหมอลำกาฬสินธุ์จังสีเนาะมื้อละ ปีละ170งานจังซี่เนาะ
ไกลไปไกลมากเฮือนเฮาอยู่ไหมเป็นอาทิตย์ไหม
ในการเลยเนาะไอ้เนาะ
รายการ บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ก็ไปฝันเลย
นอน
อย่าว่าเด้อผมไปถ่ายคลิปอยู่บ้านคนก็เบิ่งดีคือกันเด้อยู่บ้านผม ไอ้บ่ถ่ายแล้วไอ้เมื่อบ้านไอ้ก็นอนเนาะ
นอนเมื่อยแม่ล่ำ
มาแล้วดิเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะไงแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้
ไอ้เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ล้างหน้าล้างตาเช็ดซับเรียบร้อยครับผม พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วครับ
พร้อมที่ถ่ายคลิป
ฮะเฮ้ยแม่นตัว บ่ให้เราเก็บของเก็บมันแล้วก่อนแล้วจังไปรีวิวรีบอก บ่เคยเห็นเทื่อเกิดมาบ่เคยเห็นรถนอนจักเทื่อนี่ถ้าเกิดมานี่ยังวะ
เคยเห็นนอนรถ
รถประต้นรถประต้น
เหมือนรถ
นอนในรถด้วยกันคนละคนคนละคนคนละแมนครับคนละบริษัทเดียวกันเลยครับ
คนละแมนครับ
แมนคนละแมนครับ พระเอกวัดศิวดลโอ้โห นี่บอกวาสนาเขาเจ้าว่า วาสนาสตา
มั่วบ่วาสนา
บ่
เฮ้ยมันเนี่ยแท้
พี่ตาครับคือเก่าคือเดิมออกไม่พุ่นนะออกตุลำโพงพุ่นมั้งหัน มันแม่นได้กลางหันออกลำโพงลำโพง
เฮ้ยเขามีแข่งแล้ว
แต่ว่า
มันว่าเห็นต้นฉบับมานี่มันเนี่ย
มื้อเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยแล้วล้างหน้าจำคนเราบ่ได้
ว่าเป็นยายเอ็น
ผู้ใดอะ
ต้นฉบับของยายเอ็นอีกค่ะ
ต้นฉบับของยายเอ็น
เอ้ยจะบอกความจริง
ผู้ใดบัด
อันนี้คือความจริงเลย
ผู้ใดอะ
แล้วคือพี่ตู่ เป็นแดนเซอร์
วันนี้
แล้วเป็นคนบอกสิล่ะ
โอ้ เว้าอีหลีมันบ่เป็น
อีหลีเป็นคน
วันนี้แม่เอ็นเห็นก็เลย
ตอนแรกอยู่เดือนเพ็ญ อันตั้งอยู่เดือนเพ็ญ
ซื้อก่อน
พี่ตู่
พี่ตู่
เสร็จปุ๊บแล้วช่วงนั้นแล้วออกเป็นรัตนศิลป์แต่กี้ยายเอ็นบ่เล่นแบบนี้เด้
แม่น
บัดนี้พี่ตู่ไป แบบนี้แหละมันนั้นแล้วเลย ยายเอ็นก็เลยหล่อเลียนแล้ว
โอ้รอเราเจมบ่จุดเริ่มต้นนะ
ก็เล่น มือปัตตผุนเลยยายเอ็นกันไหนบัดนี้พี่เราเครียดแล้วออกลงจาก
เราเครียดว่าอันไม่เอ็นหยอกเรา
เครียดแค่ไหน
อีหลีเด้อ
เรื่องจริงกันนะเนี่ยโอ้
ความจริง
ต้นฉบับ ผมก็ฮักก็เคยได้ยิน อันนี้เตียง ต้นบับ ต้นบับบ่นี่บอกผู้นี้ติต้นบับ
แล้วมาไหน
เอามาสร้างว่าแท้
มาพี่
แล้วบ่กล้าออกกล้องดอก
มาทำผ่านนี่แล้ว
แล้วหยัดกล้อง แล้วหยัดกล้องวะ เออ แล้วหยัดกล้อง บ่กล้าไปถ่ายแล้วหยัดนี่ตนเรา เอาพี่น้องครับ
คู่แข่งมานะ
เนี่ย คู่แข่งมานะเพชรบ้านแพงอ่ะ
เนี่ย คู่แข่งมานะ
พี่เอกรัตนบุรีนี่แหละครับ
เรื่องคุณมาอะไร
คนน่ะ
คู่แข่งมานะเลย คู่แข่งมานะเลย
แล้วได้คู่มือคู่มือเฮ็ดจังได๋จังเลย
นะคู่แข่งมานะ
ผมเงินแม่
คู่แข่งกัน
แล้วได้คู่มือคู่มือเฮ็ดจังได๋เราจังใส่เบิดจังได๋ใหม่
จ้า
อุ้ยอย่าไปเว้าอย่าไปว่าของมันเนาะผักเจ้าต้องเบิ่งข่อยผู้ข่อยอยู่ใกล้เนี่ย ว้าย
นั่นน่ะ
ข่อยสิบ่ให้ฟังเนาะ
แม่
มื้อคืนนี่
นั่นนั่น
โทรมา
ขึ้นมาเถอะครับ
โอนเงินมาให้หน่อย
เพราะว่า
ผู้สาวนักเรียน
นักเรียน เอาแล้ว
ว้ายว้ายว้าย
สอบมหาลัยนี่
โอ้อยู่ว่าอยู่ขอนแก่นน้ำบัตร
เจ้าไปเลยเจ้า เจ้าไปขึ้นศาลน้ำกับเจ้าเลยเจ้า โอ้ย โอ้ยคอนเทนต์ก่อนนะ เอานะครับ
อันนี่อีกดิ ผู้หนึ่งอีก ผู้นี้อยู่
ทนายเขาสู
แต่
บ่ติดดอก บ่ติดดอก
ผู้หนึ่งอยู่สุรินทร์แหม ผู้อยู่สุรินทร์แหม
บ่
สุรินทร์มาหาเราดิ
เชียงใหม่ละ
สาวสุรินทร์แต่ว่าบ่แม่นรัตนบุรีเด้
คนละคน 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 เอาเป๊ะอยู่แล้วล่ะลูกพี่
ผู้ซื้อซอยให้แหม
เราเป๊ะอยู่แล้วล่ะลูกพี่ผม ฮะ ซื้อซอยแล้ว โอ้
เจ้าซื้อให้เขาแหม
สวัสดีพี่น้องเพิ่นวะ ย่างมากกับว่าสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีโลดแล้วพี่น้อง สุขุมสุขคนทาง YouTube
เจ้า
ที่ช่องฮอตละลำเพลิน Official
คู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้น
แม่นอีหลีบ่
เป็นได้ง่ายบ่รถบ้าน
อันนี้เราไปเอาวันที่ 19 นี่
โอเค เอาไปแล้วน้อยจะไปขึ้นรถบ้านแล้วนะ
โอเคครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับเด้อ รถบ้านพี่ละน้อย
จินต้นก็มีรถบ้านแล้ว
แม่นครับ จินต้นก็มีดิ
จินต้นมีแล้ว
ที่ไปรีวิวกัน โอ้ ไปรีวิวรถบ้านไอ้ต้นกัน เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ